โอ้
โอ้ย
โอ้ย อีพ่ออีแม่หลังโง่พี่น้องมึงเนี่ย
โอ
โอ้
ย้
ย
มีเบ้าอีกดอกนึง
ใส่ป๊าด
ยังเหลืออยู่ครับมีอยู่
พี่พี่ โอ้ยมันที่ละครับ
โอ้
โอ้ย
สะออนด้วยดอกนี้ครับผม
แม่นครับอุ้ยใหญ่ปวดผู้ครับนี่โอ
ป๊าด้
ย มึงเนี่ยครับ
โอ้ยักษ์ครับ ใหญ่ครับใหญ่แน่
อืม โอ้ย ดอกแข็งแห้ง อืมนี่ครับท้องยังขาวอยู่เรืออยู่
ขา ดูเลยครับผมทองขาวขาว
ขาวแห้งครับนี่ กำลังบานใหม่ๆนะครับ นี่
งามแห้งครับผม โอ้
ขา
โอ้
อืม
นี่ขาเพิ่นครับผม อืม
โอ
โอ้ย
้ย
ขาเพิ่นใช่ปะ
โอ้ยพี่ครับพี่พี่พี่ โอ้ย
นี่ด้วยครับผม
นี่
โอ้ยดอกใหญ่แห้งครับ
มีหอดอกจูมครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผม
ครับผมมาพ้อกับสองบ่าวในบรรยากาศมื้อนี้ฝนฟ้าอากาศฝนตกครับผม
แม่นครับฝนลิ่นๆปล่อยๆเนาะ
ฝนรินปล่อยๆครับแม่นครับ
แต่ก็มีแดดเป็นเล็กน้อยครับผม
ตกได้ตกดีเนาะทางอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นี่ครับผม
แม่น ทุกมื้อเลยครับผม
ครับแทบจะทุกวันเลยครับผม
แม่นครับแต่เห็นเพิ่นนั่นตกบ่แห้งเนาะตกปล่อยๆครับผม
แม่นครับผม
มื้อนี้สองบ่าวกับพาพี่น้องมาขึ้นดอยคือเก่าแล้วครับ
เสียงพี่น้องมา
เสียงพี่น้องมาแล้ว
พูนครับเห็ดอยู่พูน พูนพูน
คุณครับอุ้ยพอเห็นนะครับผมก็ได้จอด
แม่นครับผมอยู่ข้างทางเลยครับกำลังขึ้นมา
แม่นครับผม
ไปไปจอบเบิ่งกับสองบ่าวว่ามื้อนี้สิมาส่ำใดครับผม
แม่นครับผม
ไปบ่รอช้ามาเบิ่งบ่าวต้นเอาได้อยู่บ่
ไปครับ
ดอกใหญ่แห้งครับเสียดายครับ
ดอกง่ายแห้ง
โอ้ระโงกกำลัง
ปุ๊บปุ๊บ โอ้ยดูนี่
โอ้ดอกใหญ่แห้ง
โอ้ ยดอกง่ายแห้งครับ เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปป่นก็สิเป็นตาแซ่บเป็นตาอิ่มเนาะ
แม่น เอาไว้ป่นนี่อุ้ยดีอิ่มหนึ่งหมดเลยครับนี่
อืมครับผม
โอ้
ปูยักษ์ครับผม
ย ครับ คือจังเมืองนอกเลยครับนี่ นะครับ เกิดเป็นจุ่มเลยครับ
ช่วงนี้สิเป็นเห็ดรวมเด้อครับผมทางแม่อ่อนกับว่าได้ออกเนาะ
แม่นครับผม แม่อ่อนนี่แห้งแห้งครับฝนบ่ตกเลยครับ
ครับ เอแนทกับไอ้ไส้กับว่าในเก็บอยู่ครับผม พอสองบ่าวมาทางสิมาหาอยู่ทางสีขาเพิ่น
ข้างนี่ก็เป็นเห็ดร่วมครับพ่อได้เล่มอยู่ครับผม
ครับผม ครับ
อุ้ย ดอกใหญ่แห้ง
เป็นหนึ่งแซ่บแซ่บเลยครับนี่
แม่นครับผมเอาเป็นหนึ่งชิ้นน้ำพริกเนาะ
เรียกพัดก็ได้เนาะ
เห็ดเนย
เขามากครับก็พอให้ก็แดงครับ
ขนาดยางน้ำทางยังพอเนาะ แต่ตอนนี้เชื้อรากำลังเดินหลายครับผม
อืมครับ เห็ดก่อแดงก็จังอยู่ไม่อ่อนด้วยครับ
แม่นครับ เห็ดกอครับผม มันเป็นหมูได้ครับพุ่น
นั่นพี่น้องไปเบิ่งอยู่ไส
สั่งเสือหลาบเลยเปล่า
นั่งออกไหมครับ
พุ่น พุ่นพุ่นไปพุ่น
โอ
พุ่นขึ้นเทิงครั้บพุ่นพุ่นขึ้นเทิงพุ่น
โหมันสิเต็มตาแล้วบ่บานหุ่มนี่
บ่ว่าแล้วนี่ไงมาบ่ทันเพิ่น
นี่ครับไปคือความเบา
ลองกินกันนี่
อืม
อืม
นี่นะ ได้เบิดได้ครับนี่
แมนครับดอกแข็งดีครับ นี่จอขาเพิ่นบ่
หมด
หมอด โอ้ย หาว่าไปแล้วหมอดแล้วสันพี่น้องเลย
ได้บ่
หมอดจอขาเพิ่นแล้ว
บ่โน่หัวม้วนไปแล้วครับผมได้อยู่เนาะ
แม่นครับได้อยู่ครับ
เพราะว่าดอยนี้เขาเว้นไว้มือนึงเนาะ
แม่นเป็นได้มือเดียวเนี่ยครับพี่น้องนี่
ครับผม ครับ
โอ้ย นี่ดอกงามนะครับนี่
เมียนครับ
แต่ว่าก่อแดงท่านี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
สีเพิ่นสีบ่ได้แปดคือจังเชียงใหม่ครับผมเอ้ยคือจังแม่อ่อนเนาะ คุณบาน
โอ้ ท่านนี้ก็มีครับผม ได้เบิดเด้อครับนี่
ดอกเห็ดแต่ละดอก
ป้า
นี่
ใจอยู่ไหนบ้าง
ขึ้นมาทางเครื่องดีกว่าคุณ
คุณครับมันก็มีอีก
กำลังออกใหม่บ่จักน้อง
แม่นครับ
ดอกกำลังงะๆครับ
แต่ว่าเฮ็ดอะไร
ไป
มีบ่ข้าง
บ่มีเด้เห็นแต่เห็ดก้อย
เฮ็ดอะไร
สีงามแฮงครับ อืมนิ่มแล้วครับ
เห็ดกออย่างสีม่วงครับผม
นะครับ
จูมตรงนี้บ่
ใส่ กำลังสิโผล่ เพราะว่าซาขาวกำลังขึ้นเต็มดินอยู่เนาะ
ครับ
นู่นเห็ดแดงหน่อยครับนี่
หน่อยไหนผมให้นึง
ตัวดอกไงแห้งครับ
ถ้ามีดอกง่ายๆครับผม
เห็ดก่อแดงครับผม โอ้ยดอกงามดอกแข็งแห้ง อืมเมื่อกี้ครับท้องยังขาวอยู่รัวอยู่
ขา ได้ปะดอกหนึ่ง
สองดอกต้นนี้
เนี่ย
อยู่กำลังเก็บขึ้นมาแล้วได้อยู่ อืมที่นะครับ ดอกแข็งดีนะขนาด
เอาไปย่างครับผม เหยียบดอกจูมี่เด้อ
ใส่ใส่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
อืมมาแม่
เห็นปะนี่ ใส่เหยียบนี่
อ๋อ อืม
เมื่อยคุกกบ
<laughs> คูบกบ น้องพี่ ไหนวะ
ไหน
โอ้นี่ดอกจุ่มก็มี
ไหนวะ โอ้ยบ่ได้
โอ้ย หมดได้ครับแต่ขายางไง
สีสามแห้งนะ
นี่ครับ โอ้ยเห็ดผึ่งของไงครับ
เฮ้ย
พี่ โอ้ยเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว นี่จะดอกยังไงเนาะ นี่แล้วครับ โอ้ย
ได้อยู่ครับผม
ดอกไงดอกงามแม่งครับ
เงี้ยครับ
โอ้ยหอม พูดไงเห็ดก่อท้องขาวขาวครับ
เลยเลยครับผมทองขาวขาว
ขาวแห้งครับนี่ กำลังบานใหม่ๆนะครับ นี่
งามแห้งครับผม
นี่แหละครับผลทองเพิ่น คือจังเห็ดกอสีม่วงเนาะ
แม่นครับ
ออกแทบทุกห้องมาเนาะ อืม ดอกดีสองบาทจงไว้มือหนึ่งด้วยครับนี่
โอ้ยขา
ทีละ ดอกกำลังงามๆครับ
สองดอกตัวเบา
นี่พี่ดอกหนึ่งคุณอุ้ยสองดอกสามดอก เอาดอกนี้ก่อน โอ้บ่ได้ครับผม
ได้บ่เนาะ
โอ้ยบ่ได้ครับขึ้นล่าแล้ว ในดอกเดียว ข้างปีก็เป็นจุ่มอยู่ครับ
เป็นแดงหลังซ้ำด้วยครับ
เมนครับนี่สีมันจะออกซ้ำๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับ สียางงามเลย
ใช่ปะ
โอ้ยพี่ครับพี่พี่พี่ โอ้ย
ผมด้วยครับผม
เห็นไหม
อุ้ยดอกใหญ่แห้งครับ
มีหอดอกจูมครับ
อืม มือหลังมันด้วยครับผม
อืมบ่ได้สีเพิ่นนี่สิแปลกเนาะ
ครับ
บ่คือทางอื่นครับ นี่
ดอกหนาดอกใหญ่แห้ง
แมนครับผม
แตกต่างกันกับเห็ดกออยู่เด้อครับผม
แมนพี่ดอกจูม
คนละสีกัน นี่แดงหลังซ้ำครับ
แต่กระดอกใหญ่บ่แพ้กันครับผม
ครับ
ขา
ยังได้อยู่ครับ ขาวขาว
โอ้ยเห็ดครับ โอ้ยไม่ อุ้ยหัวตื่นเป็นบุ่ง <laughs> อย่าหัวหล่อดิ
คุณขาเพิ่นครับผม
นะครับ แมงบง นี่ดอกน้อยขากับบักใหญ่นะครับ ว่าแม่นดอยนี่สิได้มาคู่มือหรือบ่บ้างนี่
อืมเว้นบ่ได้เลยแม่นบ่
แม่น นี่ติล่ะเพิ่นเอาถิ่มกระไรขนาดเป็นมือเดียว
ครับผม มีเห็ดทั้งแดงหลังซ้ำทั้งเห็ดกอเนาะ
นี่เด้ นี่ ทองขาวๆเลยครับ กำลังบูดินขึ้นมา
โอ้ดอกงามแม่งครับผม
อุ้ย สีสันนี่บ่คือทางไหนทางไหนเลยเนาะ
แม่นครับ
พี่พี่ไปไส
ไหน
พี่เฮ็ด
เดี๋ยวเอิ้นเอาครับ
อืมนี่ ข่อยเด้ อุ้ย กระทั่งบานใหม่ๆ ตัวน้อยเพิ่น
หลายอยู่เนาะ
แม่นเอาไว้ดำมั่งหมูไหม
เป็นเห็ดกอครับผม
ออกอยู่น้ำกันเฉยครับ มันขึ้นบ่ได้
เต็มตาแล้วครับผม
บ่ทันเข้าไปทางในอยู่
ดอกใหญ่แห้ง แม่นครับผมอ่ะยังเหลืออีกตาหนึ่งครับผม
แม่นครับ
โอ้ย โอ
โอ้้ย
ย
อีพ่ออีแม่น่ะโง่พี่น้องมึงเนี่ย
โอ
โอ้
ย้
ย
มีเบ้าอีกดอกนึง
ใส่ว้าด
ยังเหลืออยู่ครับมีอยู่
พี่พี่ โอ้ยมันที่ละครับ
โอ้
โอ้ย
สะออนได้ดอกนี้ครับผม
แม่นครับโอ้ยใหญ่โพดโพครับนี่
คุณนะ
อืมโอ้ย นี่ โอ
อุ้ย
้ย ไม่เห็นแล้วโง่หรือเห็นยังไงนี่ โอ้ย
ว้า
มันนี่ครับ
โอ้ยักษ์ครับ ใหญ่ครับใหญ่แน่ครับ
อืม สุดยอดครับ
เอามันสิบ่ออกแล้วเนาะ ยัง
เมียน
ไปเก็บอยู่ครับผม
สิเก็บเรื่อยๆอยู่แล้วครับนี่
ครับ
มันแดดออกมาไหนแห้งสิออกอีกวันนี่ นี่ มันมีดอกบานเก็บอยู่นะ
ครับ
นี่ที่นะครับ
เห็ดโคกครับผม
เห็ดเห็ดคาเนาะ
บานพอจานเลยครับผม
นี่ครับแต่บานแข็งแข็งนี่ อืม <laughs> จะว่าที่เต็มมองกันก้นกระตา
ครับ
เห็ดกอครับ
ได้บ่บ่ได้เนาะ
อืมบ่ได้ครับโอ้ยก็บ่ได้
บ่ได้คือกัน
อืม
โอ้
ขาเห็ดครับผม
ขออนุญาตถ่วงด้วยครับผม
จะออกนะอู้ฝุ่นเครื่องก็มี
แม่นครับ
ได้ เน่าถิ่มกระไรเนาะ
แม่นครับ แบบนี้
บาวาตรงนี้ขึ้นไปพุ่นนะคือ
แม่นแม่น น่าสิ ขนาดเป็นมือเดียวเลยครับ
เฮ้ยมือเดียวกันยังบานครับแต่ใครอยู่บานงาม นอนนี่ได้ปะ
เออ ได้ปะ บ่ได้ ข้างใต้ก็มีบ่สองจูม สองสีครับข้างพี่
นอนอะไรกันบ้าง จำได้บ่เนาะบ้าน <laughs> นึกว่าสิจำบ่ได้แต่ละ
โอ้ย นี่ขาเพิ่นครับผม อืม โอ้ยเห็ดกองงามๆเลยครับ
ดอกกำลังพอดีพอดีเนาะ โอ้ย
งามครับ
โอ้ยคือดอกใหญ่เลย
มันมีสีคำๆเนาะ
แม่นครับ นี่ ท้องขาวขาวครับ
นี่แหละครับผมบ่คือทางอื่นเลยครับ
สีเพิ่นเป็นเอกลักษณ์เลยนะข้าง อืม โอ
โอ้ย
้ย
ขาเพิ่น ดอกสีม่วงครับผม
สีซ้ำๆครับ
ครับ
อืม เอาได้บ่นี่
เอาจุ่ม
แม่น นี่ ดอกบ่ได้พี่ดอกนึง <laughs>
ซ้อนกันอยู่ครับผม
เพิ่นออกบ่ได้เนาะ
ครับ
โอ้ย
อยู่บ่เฮิ่นเลยครับผมขาแดง
แม่นครับ สองบาทเดี๋ยวซิมเบิ่งครับ
บ่เฮิ่นเนาะ
หวานครับผม
เป็นรังแหลเนาะ
งามแฮงครับ
โอ้ขา
ขากับบักใหญ่เลย ยังมีดอกตูมให้เราเก็บเรื่อยๆอยู่เลย นี่ก็เป็นหมู่อีกแล้วครับ ห้องนี้สองมาเคยมาเอารอบก่อนเด้อครับนี่ แต่ก็ยังบักหลายคือเก่าครับ
ไม่จูงผม
อืม โอ้
ห้าห้องครับผม
ฝ่าห้องไม่แล้วครับบัดนี้
ตกได้ทุกที
<laughs>
ในทางที่จะมีครับผม
ข้างใต้กำลังบูนี่เห็นไหมมั้ง
ได้ก่อนเอาเบิ่ง
ในจะเป็น ดอกแตกครับ
ล้างยากเนาะ เอาไปลวกก่อน
แม่นตรงลวกก้อนล่างครับ
มันเพิ่งได้บ่บ่
ได้อยู่มั้ง โอ้เพิ่งจะมี บ่ได้ครับตัวนี้ มันมีใส่นอกมาหันเนาะ
นี่บ่ได้หรอกมองตัว
ตัวนี้ก็สิบ่ได้ครับนี่นะ ยังได้เบิดเด้อครับนี่
ฝนบ่ตกห้ำ
แม่นครับ นี่ตัวนี้บ่ได้
ได้บ่ได้ครับผม
ตัวนี้ก็บ่ได้ครับ
บ่ได้
นี่ดอกจุ่มๆนี่ได้เบิดนี่
เดี๋ยวเข้าดีก่อน
กำลังบานครับ
โอ้ ได้บ่
ท้องเป็นอะไรนะครับ
บ่ได้ขนาดเป็นมือเดียวครับผม
มันเหมือนเดือนบานโอ้ยบานเบิดบานเบิดครับบานเต็มเลย
แม่นครับ
แต่เพิ่นก็ยังมีดอกตูมขึ้นมาให้เก็บน้ำอยู่ครับ เห็นไหม เรื่องพูดขึ้นมาอีก อืมแม่งจ๋อ
เห็ดรังเขียวครับ
เปิดมาเห็ดไข่ครับผมเนี่ย ดอกง่ายแห้งครับ กำลังบานครับ
โอ้ย นี่ครับดอกงามแห้งครับ
ตั้งอยู่ดอกเดียวเจิ้นเจิ้นเลยครับนี่
อืม
โอ้ยดอกแข็งแห้งครับ
ดอกสองสอง มันมีไข่เดียวครับ
นี่ครับก็น่าจะขึ้นไหมบ่จักนี่
เราหาดอยนี่ก็สิพากันออกกลับเมื่อแล้วครับผม วันนี้บ่พอออกไปเมืองดอยเนาะ เฮ็ดนี่
แม่นกลับมาดอยนี้ได้อยู่หมองได้ดอกสองดอกครับผม
แม่นครับผม ก็คือมองหันครับ
ตัวดอยเข้าไปมาหันโอ้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ
ครับ
แต่ว่ามาดอยนี้ได้ สองดอกสามดอกครับผม
แม่นครับ
หมองได้ดอก
ก็ได้เวลาสองบ่าวสิพาพี่น้องกลับบ้านอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้อัปเดตบรรยากาศก่อนสองบ่าวสิกลับบ้านครับตกอีกแล้วครับตกทุกมื้อครับ
ป่าห้องหึ่มๆไม่แล้วครับ
แม่นครับผมเอามาเบิ่งยอดได้ยอดหมาทั้งสองบ่าวครับผมมื้อนี้ เห็ดออกอยู่ดอยเดียวครับ
แม่นกับผมมาดอยนี่ก็ได้สองสามดอกครับผม
ครับผมอ่ะ โอ้ย
ผลงานทำมันนี่
กะเห็ดร่วมปลาป่ายเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
ตานี่เป็นเห็ดกอแดงเน้นๆก็เห็ดกอแดงเห็ดลังแหล่นะครับเห็ดแดงลังซ้ำครับผม
แม่นครับผม
ตานี่ก็จะมีเห็ดละโงกเน้นๆจักหน่อยครับ
ครับเห็ดคาเห็ดหยังเนาะ
ดอกจุ่มๆแม่นครับผม
เห็ดครบเห็ดคาครับผม เห็ดมันปู
เห็ดเผิ่ง เห็ดมันปูเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งกับดอกสองดอกครับผม
ครับกับระโงกบานนำ
แม่นครับ
เอาก็ถือว่าช่วงนี้สุดยอดอยู่ครับผม
ในช่วงที่ตอนนี้เห็ดกำลังหายากแห้งครับพี่น้อง
แม่นครับเอื้อยสาวแนทก็กลับไปแม่อ่อนเด้อครับผมสองบ่าวก็
แม่นครับผม
มาอยู่พี่ครับผมห่างประมาณสี่ร้อยโลเนาะ
แม่นครับสามร้อยสามร้อยนิดๆครับผม
ครับผม
นี่นะครับสองมาก็ดี ไหนมาฝากพี่น้องให้ได้เบิ่งกันมีแต่แนวมันหมานครับผม
ครับผม
เห็ดก็มีแต่เห็ดแซ่บนะบอกว่าท่านขาดคำมาแล้วฝนก็เลย
เอาละครับผมบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะสิขอตัวพี่น้องลากลับบ้านแล้วครับจังพอกันคลิปมื้อหน้ามื้อใหม่ครับผม
ครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองมาก็จะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปไหนคลิปใหม่นะครับพี่น้องครับ ฝนมากนะครับพี่น้องสิไล่สองมาลงจากดอยแล้วครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้สองมาขอตัวลากลับบ้านก่อนครับหมอต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
มาอีกแล้วฝน
รินมาแล้วครับผม ไปกลับบ้านครับผม